สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูรถ อีซูซุ D-Max นะครับผม คันนี้ก็มาอีกหนึ่งคันหนึ่งอาการครับผม สตาร์ทไม่ติดครับผมคันนี้ อีซูซุคันนี้ อีซูซุ D-Max คันนี้นะครับ มีอาการสตาร์ทมีเสียง ได้ทำงานปกตินะครับ แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับผม
อ่าเดี๋ยวจะลองมาสตาร์ทดูนะครับผมอ่า สตาร์ทเลย อ่าไม่ออก ใช้ไม่ได้ อ้าวเปิดดูดู
อ้าวเปิดสวิตช์ อันนี้วัดสัญญาอะไรปะ
อ่าตัด
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสาเหตุที่ไม่ติดเป็นเพราะอะไรนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองเช็คดูกันนะครับ อีซูซุ D-Max คันนี้นะครับ ก็คือสตาร์ท มีเสียงแต่ไม่ติดครับผม อ่าไล่ดูแล้วก็คือระบบน้ำมันมาปกตินะครับ แรงดันมาน้ำมันมา อ่าแต่มีปัญหาที่ไฟหัวฉีดไม่ออกนะครับผม คันนี้ก็คือไฟไม่ออกหัวฉีดน้ำมันนะครับ ก็คือเวลาสตาร์ทตามหลักเวลาสตาร์ทมันต้องมีไฟออกมาเลี้ยงที่ตัวหัวฉีดน้ำมันตอนที่สตาร์ทเครื่องนะครับ แต่ว่าคันนี้สตาร์ทแล้วไม่มีไฟออกมาเลี้ยงที่หัวฉีดน้ำมันนะครับผมก็คือ สาเหตุที่สตาร์ทไม่ติดก็เป็นเพราะ ไฟไม่ออกมาที่หัวฉีดน้ำมันนะครับ อีซูซุ D-Max คันนี้ เดี๋ยวเราจะดูว่า สาเหตุที่ไฟไม่ออกมาเลี้ยงหัวฉีดน้ำมันนี่เป็นเพราะอะไรตัวไหนนะครับที่มีปัญหาอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูอีกทีนะครับผม หลังจากที่ เราได้เช็คดูแล้วนะครับผม คันนี้ที่สตาร์ทไม่ติดที่ ไฟไม่ออกหัวฉีดนะครับก็คือเป็นที่ตัว เซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับเซ็นเซอร์จุดระเบิดหน้าเครื่อง ของ อีซูซุที่อยู่ด้านบนนะครับผม ที่อยู่ตรงใกล้ๆสายพานข้างบนนะครับ ก็คือเป็นที่ตัวเซ็นเซอร์จุดระเบิดหน้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์นี้ดูนะครับผมตอนนี้ก็กำลังถอดเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ ถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับผม ตัวนี้เป็นอของแท้ครับผม
สัญญาอะไรปะ
อ่าตัด อ่า
โอเค
อ่า อ่า
พอพอพอ
พอละ ทีเดียวเลย
นี่นะครับ เซนเซอร์ตัวเดียวเลยครับ
อ่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ อ่า เออที่ตัวนี้ครับผม
เออ เซนเซอร์จุดระเบิดครับ
ครับเปลี่ยนเซ็นเซอร์จุดระเบิดหนึ่งตัวไฟไม่ออกหัวฉีดครับผมคันนี้อีสุ ก็คือสตาร์ทไม่ติด ถ่ายถ่ายถ่ายคือสตาร์ทไม่ติดบรรยายไปด้วยบรรยายไปด้วย บรรยายไปด้วย พูดไปด้วย
จากที่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็สตาร์ทติดปกตินะครับผม ก็เครื่องยนต์ก็ สตาร์ทก็ติดเลยครับผมก็ใช้ได้ปกติสรุป ที่สตาร์ทไม่ติดที่ไฟไม่ออกตัวหัวฉีดน้ำมันก็เป็นเพราะตัวเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับผม Isuzu D-Max คันนี้นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ ซี เจ เจ หนึ่งนะครับผมรหัสเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นการ เปลี่ยนอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ติดปกตินะครับผมสรุปก็คือเป็นที่ตัวเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม